ผมรีวิวงัวนะครับ มาชมไฟฉายแบล็คไลท์นะครับผม เอาผมเอาไว้ตรวจสอบ นาฬิกานะครับที่เป็น แท่งแก๊สหรือพายน้ำนะครับผมจะมีเลเซอร์ด้วย ยิงเลเซอร์ให้ดูก่อนเลย ปิ้วๆครับ เลเซอร์ให้มันโดนกล้องไง ให้โดนกล้องด้วยครับ <laughs> โดนกล้องจะสวยงามมากเลย เห็นไหม นี่นะครับผมก็ ซื้อมา แปดสิบ บาทรวมส่ง อี เอส นะครับ มีไฟ black light มีเลเซอร์นะครับ ไฟ black light นะครับ สำหรับตรวจแบงค์ปลอมนะครับ แบงค์ธนบัตรอะไรได้หมดนะครับ อืมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย มีไฟฉายนะครับ แล้วก็กระพริบ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แถวคลองถมนะครับ น่าจะมี น่าจะอันละประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทแหละ อย่างนี้เราซื้อมาทางเน็ตนะครับ ต่อจากพี่คนหนึ่งมา ในกลุ่มนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ สองปึ๊บ สองก็ไม่เห็นนะครับ เพราะมันไม่มีพายน้ำนะครับ รุ่นนี้ ก็จะจำเด็กรุ่นอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นแท่งแก๊สนะครับ อ่า สองครับผม มันจะประมาณนี้นะ เห็นไหม จะสะท้อนกับไอ้นี่พอดีนะครับ สามารถตรวจสอบได้พอดีนิดหน่อยนะ แต่กล้องผมใช้กล้อง iPhone ถ่ายนะครับ มันไม่ชอบโฟกัสในที่มืดอยู่แล้ว นะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ